สวัสดีครับกับผม Phattaradit KAMPHU NA AYUTTAYA รหัสนิสิต 64105000807 ครับ
ผมพัฒนันท์ หุ่นอำพันธ์ รหัสนิสิต 6410502214 ครับ วันนี้พวกเรามาจากกลุ่ม TAKE 02 นะครับ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้า โดยใช้ระบบสมาร์ทกริดกรณีศึกษาจากไมโครกริดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ โดยมีอาจารย์ดรธงชาติเกิดผลเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน และอาจารย์ดรนพดาธีระอัจฉริยกุลเป็นอาจารย์กรรมการครับ วัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงงานนะครับ ที่มาเนื่องด้วยเหตุความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีการก่อวินาศกรรมในระบบสายส่งที่เชื่อมไปยังอำเภอเบตงจังหวัดยะลาทำให้เกิดความเสียหายจึงต้องพัฒนาระบบไมโครกริดที่สามารถจ่ายไฟฟ้าได้อย่างมีเสถียรภาพครับ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิเคราะห์และเพิ่มเสถียรภาพการส่งจ่ายไฟฟ้าในระบบสมาร์ทกริดอำเภอเบตงจังหวัดยะลาภายใต้สถานการณ์ปกติและการก่อความไม่สงบครับ ความรู้และเครื่องมือที่ใช้ความรู้นะครับ จะมีความรู้เรื่อง Power System Analysis Power System Stability ฮาร์ดแวร์ที่ใช้จะเป็นแล็ปท็อปนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ส่วนซอฟต์แวร์จะเป็น DIgSILENT นะครับ จะเป็นการจำลองระบบ Power System Analysis ครับ
สำหรับเอกสารข้างนี้นะผมถูกเขียนตาม แบบของ รูปแบบของ IEEE นะครับ เอกสารแรกนะครับผมเป็นในส่วนของ PA Microgrid and Energy Storage System นะครับ ต่อมาครับผมเป็นในส่วนเอกสารของ Virtual Inertia Control Based Model Predictive Control of Microgrid Frequency Stabilization Condensing High Renewable Energy Integration ครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของบทความ Improving Stability of Mae Sariang Microgrid by Optimal Battery Sizing ครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Modeling Process in Microgrid with Renewable Energy Source ครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Development of Smart Microgrid System นะครับผม สำหรับผลลัพธ์ของโครงงานนะครับผมก็สามารถนำเสนอรูปแบบจำลองของกริดที่มีความเหมาะสม และสามารถนำไปใช้งานได้ครับ สำหรับวิธีการตรวจสอบหรือทดสอบคุณภาพนะครับผม ก็คือดูความน่าเชื่อถือของระบบว่าสามารถนำไปใช้งานได้จริง เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อความเสถียรภาพของระบบไฟฟ้านะครับ แล้วนำไปจำลองเหตุการณ์ในระบบว่าสามารถรับรองกับเหตุการณ์เหล่านั้นได้หรือไม่ครับผม สำหรับเป้าหมายของโครงงานนะครับ ก็เป็นการตีพิมพ์บทความการประชุมวิชาการนะครับ และเป็นการประกวดสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมครับผม
สำหรับแผนการดำเนินงานนะครับ ในช่วงแรกเราจะศึกษาระบบไฟฟ้าของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เพื่อให้ทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ต่อมาศึกษาทฤษฎีระบบไฟฟ้ากำลัง เพื่อทบทวนความรู้เรื่องระบบไฟฟ้ากำลังครับ การศึกษาระบบ smart grid microgrid จะได้แนวทางการศึกษามาประยุกต์ใช้กับโครงงาน การศึกษาการทำงานของระบบ smart grid ภายใต้สถานการณ์ปกติ และการก่อการร้ายในระบบสายส่งนะครับทำให้สามารถเสนอวิธีการแก้ไขที่มีประสิทธิภาพครับ การศึกษาการใช้งานของโปรแกรม DIgSILENT ทำให้สามารถใช้งานโปรแกรมได้ครับ ต่อมานะครับ การศึกษาการใช้ Time Sweep ในโปรแกรม DIgSILENT ทำให้สามารถสร้างกราฟเพื่อแสดงผลได้ในโปรแกรม DIgSILENT นะครับ การสร้างแบบจำลองเบตง microgrid ทำให้ได้ระบบ microgrid ที่อาจใช้งานได้ครับ การจำลองหาความเสถียรของระบบที่สร้างขึ้นมา โดยการจำลองเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้า และหาว่าระบบที่สร้างขึ้นมานั้นสามารถรับรองกับเหตุการณ์นั้นได้หรือไม่ทำให้ได้ระบบ grid ที่มีความสามารถเหมาะสมต่อการใช้งานจริง วิเคราะห์ผลและการจำลองและสรุปผลนะครับ จะได้ผลสรุปที่เป็นประโยชน์ และสุดท้ายนะครับนำระบบที่ได้มาทำรูปเล่มนำเสนอ จะได้รูปเล่มนำเสนอที่มีความสมบูรณ์ครับ กลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ครับ